ชีวิตที่ต้องตื่นตีสองทุกวัน เปิดสมบัติไบรท์ พิชญทัฬห์ ไบรท์ใช้ความเก่งจนมีวันนี้ได้ เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวสวยอย่างไบรท์ พิชญทัฬห์ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ความสามารถไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน เพราะหลังจากที่ทำงานในวงการข่าวมาไม่นาน เธอนั้นก็ได้ประกบคู่กับผู้ประกาศชื่อดัง ที่มีแฟนคลับอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างคุณสรยุทธซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับแฟนรายการช่องน้อยสี และนอกจากสาวไบรท์จะทำงานทางด้านข่าวแล้ว เจ้าตัวยังได้มีโอกาสไปเป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยชื่อดังอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบอยู่ในตัวเธอคนนี้คนเดียวเลยล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้าที่เธอจะมาโลดแล่นในวงการนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเก่งมาก ถึงกับคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาแล้ว เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเก่งและขยันขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่เธอคนนี้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และเรียกได้ว่ามีฐานะมั่นคงพอสมควร ซึ่งก็ได้ยินมาว่าค่าตัวของไบร์ทเทียบเท่ากับรุ่นพี่อย่างสรยุทธเลยทีเดียว แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่เธอต้องขยันและต้องตื่นเช้าเพื่อมาเตรียมตัวแต่เช้าเพราะการเป็นผู้ประกาศข่าวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จึงไม่แปลกใจที่เธอนั้นได้มีคนดูแลหัวใจอย่างหนุ่มโต นักร้องและนักดนตรีในดวงใจของสาวๆทั้งประเทศเลยก็ว่าได้เชื่อว่าเป็นชีวิตในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็นับว่าสาวไบรท์นั้นเป็นอีกหนึ่งสาวที่ชีวิตดีและลงตัวสุดๆเลยก็ว่าได้ แถมความรักยังหวานชื่นมากๆ และเชื่อว่าแฟนๆ ก็รอฟังข่าวดีจากคู่นี้อยู่ไม่น้อย เพราะหลังจากมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังไม่มีแวววิวาห์สักที เพราะทั้งคู่ยังห่วงเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบัน ยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไป